ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้น
ค่ะ อือฮึ
เราหายปวด
ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
อ่า เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลย
อ๋ออืมค่ะ
กินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะเอ้าทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สาม
อ่ามันรู้อ่าอ่า
ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริง
พอ
ๆ ด้วย
พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มี
แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
ตัวนี้ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตอนนี้จะคุ้มกว่าครับดีใจมากที่มาเจอดีบูน
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบูนเอาอยู่เลย
อืมค่ะ เอาอยู่เลยเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับ
มั่น
มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
<chuckles>